เฮ้ย ไม่ ของของข้าใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วย เฮ้ยนี่มันเทพารักษ์นี่จะไม่ช่วยหาของตกใช่ไหมมันในนิทานอีสปเลย
สิ่งใดกันที่เจ้าตามหา
ข้าตามหาของที่มันหายากๆอ่ะแต่ข้าจำชื่อมันไม่ได้
งั้นข้าจะช่วยลงไปตามหาของที่เจ้าทำตกมาให้ ของที่เจ้าตามหาใช่อันนี้ใช่หรือไม่
เฮ้ยทองไม่ได้สิเราห้ามโกหกเราต้องพูดความจริงไป สิ่งนี้ไม่ใช่ของข้าของข้ามันหายากกว่านี้
อันนี้เลยนะ
เออ
ไม่ใช่ยากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
ได้ ของที่เจ้าตามหาเนี่ยใช่รองเท้ารุ่น Limited Edition อันนี้ใช่หรือไม่
อันนี้ไม่ใช่ของข้าของข้าจริงๆมันหายากกว่านี้
ฮะหายากกว่านี้เหรอ
เออหายากมากๆเลย
อันนี้ก็หายากแล้วนะ
ไม่ใช่ยากกว่านี้
อันนี้ใช่ไหมของที่หายากเนี่ยตุ๊กแกไซส์นี้เนี่ยหายากมากนะส่งออกทีตัวเป็นล้านเลย
มันหายากกว่านี้อีกมันหายากมากๆเลย
โหหายากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยใช่ของที่เจ้าตามหาอยู่หรือเปล่าคนทั้งโพชิงกิเนี่ยตามหาเจ้านี่นะรู้ไหมฮะ
ไม่ใช่อันนี้มันคืออะไรเนี่ย
อันนี้มันของหายากเหมือนกันนะเนี่ยหายากมากเลยนะ100 คนต้องแย่งกันเนี่ย
ไม่ใช่ยากกว่านี้อีก
ยากกว่านี้อีกเหรอ
เออ
แล้วเนี่ยฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ของข้าเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เอ้าสัตว์ป่าหายากไงโอ้ กว่าจะหาได้ต้องมาหาที่สตูสไลเดอร์เท่านั้น มันไปแล้วมันหายากเห็นไหม
ไม่ใช่
ทำไมอะ
ของข้าหายากกว่านี้อีกมันไม่ใช่สัตว์
โอ้โหโอ้ยข้าว่านะมันไม่ใช่ของที่หายากแล้วแหละอันนี้หรือเปล่าที่หายากเนี่ย แล้วเนี้ยยากพอไหม
เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วข้าตามหาสิ่งของที่หายากอันนี้มันเขาเรียกว่าท่ายาก
เอ้า อันนี้หานะ
เฮ้ยไม่ใช่มันยากกว่านี้อีกยากโคตรๆเลยบอกว่าของแร
หาหน้า นะ เนี่ยนี่ยากเลยทำได้ป่ะ
ทำไม่ได้แต่มันยากกว่านี้อีก
อันนี้ไม่ให้เหรอ
เอ
แล้วอย่างนี้ล่ะอันนี้ยากพอไหม
อยากกว่านี้อีก
ยากกว่านี้เหรอ
เอ
แล้วอย่างเงี้ยใช่หรือเปล่าเนี่ย
อยากกว่านี้อีก
อย่างนี้นะ
ยากกว่านี้อีก
ทำไมอย่างเงี้ย หายากอะไรอย่างเงี้ย
ยากกว่านี้อีก ยากกว่านี้อีก
โอ๊ยข้าว่ามันต้องเป็นของแล้วแหละที่มันหายากอ่ะอันนี้หรือเปล่าเนี่ยใช่หรือเปล่า
เฮ้ยอันนี้แหละสิ่งที่ข้าตามหา